อุดรธานีฮือฮา ตาดีเห็นทะเบียนรถผู้ว่าร่วมพิธีลอยอังคาร ตรงเด๊ะจำนวนศพโควิด-19 ชัดๆ งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม 2564 สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องชาวอุดรธานีเขาถึงกับยิ้มหวาน เพราะได้เลขสุดบังเอิญในพิธีลอยอังคารศพโควิด-19 ชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวสุดแปลกสุดบังเอิญในพิธีเก็บกระดูกศพผู้ติดโควิด-19 จำนวน 12 ศพ ที่ญาติไม่นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด และถูกทิ้งไว้บริเวณใต้ต้นโพหลังเมรุวัดโพธิสมภรณ์ จังหวัดอุดรธานี ดังนั้นเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และส่งดวงวิญญาณให้กับผู้ล่วงลับไปในภพภูมิที่ดี ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่า นายแพทย์สาธารณสุข ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งท่านเจ้าอาวาส จึงได้ร่วมกันทำพิธีเพื่อเก็บกระดูกที่ถูกทิ้งไว้ แล้วห่อด้วยผ้าขาวเพื่อนำไปลอยอังคารในแม่น้ำโขงเป็นลำดับต่อไป และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะทุกคนที่ไปร่วมงานในวันนั้น ได้ตาดีเหลือบไปเห็นทะเบียนรถที่เจ้าหน้าที่ได้ใช้ในการนำกระดูกผู้เสียชีวิตทั้ง 12 ศพขึ้นรถไปด้วย ซึ่งถือว่าบังเอิญตรงกันสุดๆ 1 นหนูกไก่ 3512 และจากตำราการลงเลขทะเบียนรถ นหนูกไก่ก็คือ 51 ดังนั้นทะเบียนรถที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายกระดูกผู้เสียชีวิตจำนวน 12 ศพคือ 151 3512 ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เลขคู่ท้ายทะเบียนรถแอบไปตรงกับจำนวน 12 ศพ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนก็จัดกันไปสวยๆทั้งนั้น แต่ว่าไปแล้วเลขโควิด 1991 ก็สวยมากนะคะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ